ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลวิชัยยุทธแห่งใหม่ พร้อมให้บริการผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านโรคระบบประสาทและสมอง เช่นอัมพฤกษ์อัมพาต โรคเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อและกระดูก เช่นกลุ่มออฟฟิศซินโดรม รวมถึงกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาอาการปวดต่างๆ และผู้ป่วยที่มีปัญหาทุพพลภาพ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยทุกท่านที่มารักษากับเรานั้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ เรามีทีมแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู ร่วมการทำงานกับทีมสหวิชาชีพ คือนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด และนักพละบำบัด มีเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการดูแลผู้ป่วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้น คือหุ่นยนต์ฝึกเดิน หรือที่เรียกว่า exoskeleton โดยแต่ก่อนนั้นเราจะมีความเชื่อว่าการฝึกยืนและเดิน ยิ่งฝึกเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ผลดี แต่ถ้านานเกินไปก็อาจจะทำให้ได้ผลลดลงกว่าเดิม แต่จากงานวิจัยพบว่าการใช้ exoskeleton นั้นสามารถช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยได้ แม้ผู้ป่วยจะมีอาการมานานหลายปี โดยหลักการที่สำคัญก็คือการกระตุ้นแบบแผนการเดินที่ถูกต้องในสมอง สามารถให้สมองนั้นมีการเรียนรู้ใหม่ได้ แม้ผู้ป่วยจะเป็นมานานสำหรับผู้ป่วยที่มีความเหมาะสมในการใช้เครื่อง exoskeleton นั้น เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต ผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บสมอง ผู้ป่วยที่มีปัญหาความผิดปกติของไขสันหลัง ผู้ป่วยสมองพิการ ผู้ป่วยพาร์กินสัน หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยที่มีปัญหาการเดินต่างๆ การให้บริการทางด้านกายภาพบำบัด เรามีทีมนักกายภาพบำบัด และมีเครื่องมือที่ใช้ในการรักษาหลายอย่าง เช่น เครื่องอัลตราซาวด์ให้ความร้อนแก่เนื้อเยื่อ เครื่อง ที อาร์ หรือ Targeted Radio Frequency ที่ใช้คลื่นวิทยุมาเปลี่ยนเป็นคลื่นความร้อน เครื่องดึงหลัง เครื่องดึงคอ การใช้การรักษาด้วยเลเซอร์พลังงานสูง รวมถึงปัจจุบันเรามีเครื่องการให้การรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กหรือ พี เอ็ม เอส มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาของผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้น ในด้านกิจกรรมบำบัดนั้น มีหน้าที่ในการนำเอากิจกรรมต่างๆ มาช่วยฝึกเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติหรือใกล้เคียงให้มากที่สุด เช่น การฝึกทำกิจวัตรประจำวัน การฝึกการใช้แขนและมือ การฝึกพูด การฝึกกลืน รวมถึงการฝึกกระตุ้นสติและสัมปชัญญะ เรามีทีมนักกิจกรรมบำบัดที่มีประสบการณ์และมีอุปกรณ์ช่วยเหลือในการฝึกหลายอย่างเช่นกัน ล่าสุดได้มีการนำเอาเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าแบบอ่อนมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกกลืนให้ดียิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของพละบำบัดคือการใช้การออกกำลังกายมาช่วยรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกาย เรามีนักพละบำบัดเป็นผู้ให้การรักษาและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด และเราก็มีห้องจิมที่มีอุปกรณ์การออกกำลังกายที่หลากหลายเช่นเดียวกัน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งใหม่ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ พร้อมแล้วที่จะให้บริการทุกท่าน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ